สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
กินข้าวกลางแจ้งกันมือเนี่ยแดดคือเสือเยิ่มขึ้นช่วงเช้าเนี่ยค่ะสิพาพี่น้อง แกงขี้เหล็กค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หนังกี้ไปเรียบร้อยแล้วขี้เหล็กก็เอาอยู่ต้นบ้านเฮานี่นึงนี่เนี่ยพี่น้อง แล้วก็ปลาส้มไล่ก้างจากเพจปลาตะเพียน เอ้ย
ปลา
ยังก็ล่ะลืมเพจ
ปลาซุ่มไรก้าง
เออปลาส้มไร้ก้างที่เป็นส่งมาให้สาวเฉิ่มมาแล้วค่ะ พี่น้อง อันนี้ตามเครื่องแกงอันนี้ก็เนาะ
แม่น
ตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดค่ะสิแกงขี้เหล็กพี่น้องค่ะ
เครื่องเนียนๆครับ
เครื่องแน่นๆแซ่บๆหนังอันกี้ไว้และก็เลยแซ่ไว้ค่ะ
เบื้องหนังนี่นะ ต้มแล้วเสีย
หนังอันซื้อน้ำเพิ่นมา ไว้เครื่องกันนะค่ะ กันนะค่ะพี่น้องนะ ตำตะไคร้ คันเอามักเผ็ดเขาก็ใส่เผ็ดคันเอาบ่มักเผ็ดเขาก็บ่ใส่เผ็ดนะคะพริกแห้ง เวลาแม่แกงบ่ใหญ่เลยจังว่าได้ตำเครื่องแยกไว้นะคะ อืม ของก็บ่ได้ไปขายช่วงนี้เพราะว่าอันหยังก็ล่ะพี่น้อง เวียกอยู่บ้านนี่ก็หลายแล้วก็อีกอย่างก็เสริมก็ไปหาแตะ หน่อไม้เห็ดเนาะค่ะก็เลยยังบ่ได้ขายของส่วนหลายฤดูแล้งยามแล้งนี่เราจะได้ขายของหลายกว่ามันบ่ค่อยได้มีหยังไปหาหลายจังซี่ก็เฮ็ดแนวกินขาย ก็ยามมันแหละเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ไปอันถ่ายขอกถ่ายคลิปหาวัตถุดิบมาขายให้พี่น้องนี่ล่ะค่ะพวกเห็ดพวกหน่อหมอกหน่อไม้นี่ อ่ะตามไปเลยเด้อค่ะอย่างดีนี้เนาะเอ้ยพี่น้องครกอันนี้นะต่างกันอีหลีเด้อค่ะ คันแม่นว่านั่นน่ะขอบพระคุณพี่เพิ่นหลายๆเพิ่นส่งมาให้เนี่ย เรื่องว่าเพิ่นตำน้ำพริกตำหยังมันงามแล้วเนาะ เฮ็ดสีอวดตัวเนี่ยค่ะแข็งๆแกงขี้เหล็กนะเวลาเราสดไปมันก็นัวน้ำกันไปโลด เขาเบื่อ อืม ตำบึดเดียวนึงเด้แหลกเนี่ยค่ะเอา เนาะ อืมหอมแดงมาเนี่ยค่ะ อืมโอ้โหโห
เอาไป
เรื่องแล้วโอ้เบิ่งหนังค่ะพี่น้องเอาโอ้ยมันเป็นหยังมือนี่ เห็นเพิ่นกินใน ติ๊กต็อก อันนั้นน่ะเนาะ กรุบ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  ลองซิมเด้อ อืมอืมอืม ตอนนี้ก็นุ่ม นี่หนังของพี่เองเด้อค่ะ
พุ่นน่ะอืม
อืม ใส่กันพี่น้อง เล็กค่ะพี่น้องคุณน่ะน้ำอย่านางเบิ่งความเหนียวค่ะคันน้ำอย่านางรุ่นนี้เนี่ยบ่ต้องห่วงเลยเอาขี้เหล็กลงไปบ้านสาวเสริมสิบ่มากต่ำบ่มากอย่างเด้อค่ะจะมาแกงขี้เหล็กแบบพื้นๆแกงที่มันเป็นใบขี้เหล็กอีหลีเลยแต่เวลาพี่น้องเบิ่งเวลาต้มเนี่ยเป็นอย่างมันก็เป็นใบเนาะเวลาคงต้มเนี่ยเพิ่นบีบเด้อค่ะอันแม่นี่เราจะบ่บีบ สาวๆมันเราค่อยมาย่อใส่กันเราค่อยคั่นน้ำเพิ่นออกพุ่นน่ะกอดกันอยู่เนี่ยพี่น้องเป็นใบเนาะค่ะมันก็ยังเป็นใบไม้อยู่ปกติ อันนั้นบ่ได้ว่าเพิ่นได้พี่น้องเพราะว่าอันนี้หลายสูตรเวลาสาวเสริมเว้าเปรียบเทียบให้พี่น้องฟังเนี่ยสาวเสริมบ่ได้ไปอันอย่างเพิ่นได้แต่ว่าว่ามันมีหลายสูตร เพื่อพี่น้องอยากเฮ็ดสูตรมุนก็เฮ็ดสูตรมุนเฮ็ดสูตรมุนนี่เฮ็ดจังไดต้มแล้วก็บีบเนาะค่ะบีบรุ่นพี่สาวเสริมแล้วแห่งปั้นพุ่น อ่ะ หนังเด้อค่ะอันนี้น้ำเซหนังของเฮาเนี่ยเอาลงเป็นน้ำเพราะว่าตอนเฮาสิเซเฮาล้างหนังสะอาดเฮ็ดให้มันนัวล่ะน้ำนัวจากหนังก็คือเกลือนั่นแหละค่ะเวลาเพิ่นหมัก แล้วก็ใส่เครื่องลงไป โดด ใบมะกรูด เครื่องที่เฮาตำกับลงไปค่ะ อืมอืม เหนียวดีเนี่ย แกงใส่กะทิเนาะเพิ่นแกงกันเลย แต่ว่าครอบครัวจะเสร็จกินกะทิบ่ค่อยได้ค่ะพี่น้อง บักเผ็ดบักหยังบ่ค่อยอันหยังก็ บ่ค่อยผิดกระเพาะกับบักพริกผิดกระเพาะ
อ้าว
ปรุงเลยได้ปะเนี่ยค่ะ ปรุงเลยแล้วเราก็จะปรุงด้วยเกลือ อ่า ชูรส หน่อยนึง น้ำปลาร้าโอ้เปิดไม่แล้วป่ะ ปลาร้า เสร็จนัวๆเอา จางเขาก็ใส่อีกก็ได้ใส่น้ำปลาน้ำก็ได้อยู่ได้อค่ะเมนูนี่นะพี่น้อง
อืมเสียบครับ
แต่ว่าถ้าเจิมยังไม่ได้ใส่ถ้าเจิมจะมากิน ปลาร้าเจ้าของเราก็อันนี้ก็เกลือ อืมขนไปเรื่อยๆน้ำเน่ค่ะแบบนี้เอาเตรียมตะผักขาไปลดค่ะแล้วก็อ่านจากน้อยเครื่องสุกเครื่องยังเขาก็ซีมเบิ้งขาดตัวเหลือตรงใดก็ค่อยปรุงเพิ่มอีกค่ะ สุกเรียบร้อยเขาก็ใส่ผักขาลงไปแล้วค่ะชะอมเนาะพี่น้องเนาะ หอมๆสลับแบบเนี้ย อืม อ้วรั่วอ้วรั่วพี่น้องขา เบิ้งหนังเฮงฟูเฮงไง <laughs> ซื้อหนังมาลอยนึงพี่น้อง อืม
อ้าว
พี่น้องพี่น้องไปจะเสพไปรอบมึงดู แกงขี้เหล็กค่ะพูดนะ อ้วตัวอยู่ค่ะมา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  มีสมปันน้อยทอดปลาส้ม พอเลยแกงขี้เหล็กสดนัวๆแบบนี้ค่ะลูกโดด พี่น้องพี่น้อง จะเคลียร์กินแต่หนังเด้ <laughs> เฮ็ดไว้เพื่ออุ่นน้ำเด้อค่ะเด้อฟังเอาน้ำยังก็
อืม มาครับมา
หนังกันเด้อไปไปจัดพักข่าวมากินข้าวน้ำกันมาเด้อพี่น้อง
อยู่ได้กินเนาะ
อืมมาเด้อไปพี่น้องมื้อนี้กินเฮา
อืมผัก
ผักสะนองมาก ผักกระหินกับส้มปลาน้อยค่ะขัวเด้อ ส้มปลาน้อยขัว มาเด้อค่ะไปเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ครับสวัสดี
มา
อะไรจ้า
ครับ
สวัสดีจ้า
ปลาส้มค่ะขอบพระคุณหลายๆนะค่ะจากเพจปลาส้มไร้ก้าง
สวัสดีครับ
มาเด้อจ้ากินข้าวสูงก่อน อืม
อืมอืม
จะได้คือใหญ่ขึ้น
หวานเสียตัวแม่
นี่นะ
อืมไว้แซ่บหน่อย
กินนี่ยังไงคืออยากซุปน้ำส้มอีกขึ้น
อืม แกงขี้เหล็กแต่ว่ามาคุยเนี่ยซุปน้อยก็มัน
สมปะหน่อย
มันลองคอหลุดหน่อย
สมปะหน่อยกลัวแล้วนะจ๊ะ
เอาซดโผล่ค่ะซดโผล่พี่น้อง
เพื่อผมไว้
อืม ฮ้อนบ่
คุณสมัคร
อืม
อืมครับเลย
ครับ
อืมมานะจ้า
อ่ะบ่ายคุยพอด้วย เนาะ อืม อืม มาบ่ายกันด้วยบัง
อืม
เขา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 บดีหรือว่ามือเขาดุ
ไม่รู้
<laughs> ง่ายๆกินแบบบ้านเขาพี่น้องขา อืมให้ทอดบีชีวิตบ้านๆเลย อืม
โปโปแล้วโรบอท
อืม ส่วนเรื่องของกัน ทั้งรวมมันติดห่อน
บางครั้งมีแต่เห็นเล็กได้มีแต่หนังเนี่ย
อืมพอแล้ว
หนังตอนใหญ่ๆจ้ะ
นั่นเหรอ
อืม อีกอย่างหนึ่งให้แกงแซ่บเด้อพี่น้องไปหือน่ะปลาหมึกแห้งนะคะ
แกจะกินอะไรกันบ้าง
ล้างเฮียนไปกับแกงไส้หมูอ่ะแม่นะหมูสามชั้น อืม แล้วกระดูกหมูกับสิแซ่บนั่นน่ะ
น่าไปต้องเอาไปก่อน
บ้านเขาไม่คนขายน้ำหวายบ้าง
นี่แต่มันที่ตำรวจมาขายนะ
น้องไปแบงค์สิค่ะเขาได้กิน มะเขือขึ้น ปลาส้มเขาตัดอันเอาใบไม้บ่นะบ่ เขาใส่แป้งหน่อยนึงค่ะ ก็คือสูตรแม่ว่าเมื่อก็บ่เป็นอย่างนี้นะ เอาตะหลิวซีโยหมอไป อืม ก็บ่ติด
โอเคจ้ะ
มาติดแต่มันขาด
อืม
ขาดนั่นน่ะนางจับเนี่ย อันนี้ยังส่วนหมดเลย
อืม ปลาส้มไม่เตี้ยกับใส่ตู้เย็นไว้ค่ะยังบ่หมดเด้เอามาปิ้งกินซะละหน่อยเอามาหมก หลังคลิปน้ำเอียก
มันหลายสม
ง่ายครับ
สมบโดกันยัง
อืมอืม
สมบโดยังเยอะ
มันแบบ
เยอะเสียงห้อง
แล้วสมปลาโดอีก
ทานละ
อืม อืมมันจะสม มาได้จ้าแซ่บๆโดนให้แกงกินได้นั่งแซ่บดิ
นะแบบนี้
บรรยากาศดีครับพี่น้องอย่างไง
อืม อืม
ยังไงมาอ่ะ เอามันไง
อืม มือใดอ่อนก็คุยจะสมไปหน่อยไป อืม
แซ่บ
เป็นผู้ใดให้ลงบุ๊บอักกับน้องมาก
บ้านเขาอยู่เนาะ
อืมแม่ไอ้ไอ้กินปลาไม่พอไอ้
อืม ให้บ้านเขาเนี่ยละ
อืมเดี๋ยวจะจับ
เมื่อนั้นไม่ย้ายนั่น ไม่ย้ายหอมอืมไปตึกสะดุ้ง คือว่ากินตำห้องทอดไข่อยู่กูไม่อยากเด้ คือว่าเรื่องพับบอกกับซุปน้ำไม่สมซะมันก้อยขึ้นมา อืม
อันนี้ก็สมกันนะสมต้นแม่ใช่
เป็นเท่ากันมัน มัน
ผักโบราณบ้านเขาบางเส้นนี่ก็หากินยากอยู่เด้อค่ะ อาจจะด้วยแบบ เออมันอย่างก็ สารเคมีน้ำแน่เนาะ ว่าบ่แมนกับแมนอยู่ดิ แนวที่บ่เคยมีกับเออแนวที่เคยมีกับบ่มีกับมีล่ะ
เบิดดับ
อืม
อืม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 ทำกล้องไม่อยาก
เดี๋ยวกันนี้ดี
ทอดคุณเนาะ
อืมอืมอืม
ทอดปลาไหม
แต่ว่าทางนี้ทางนั้น พี่น้อง ซุมื้อนี้ก็มีโซเชียล มีอะไรเลือกเบิ้งปลูกทดแทนไว้ได้อยู่เนาะปลูกกิน วิธีต่างๆ พอจะกินมันหลาย คนก็ไม่ได้ระลึกถึงว่าต้องนะ มาปลูกกิน ทำไมมันหน่อย
อืมคุยได้กันบ่แบบนี้อืม
อืม
เนาะคุยเนาะ แล้วมันส่วนเบิดแล้วเนี่ย
ไหนกับบักหักจังมา เห็ดปวกออกเงี้ย เมื่อนี้มันก็ได้อยู่
โอ้โห
แล้วส่วนกับแม่หูดำบ่ไปซื้อๆค่ะเพราะว่า เลยเรียก เห็ดปวกเขาเหลือเยอะเนาะก็ว่า
อืม หาตอนเห็นต้นมัน
มันก็ เห็ดสมเนาะ อืม ปลาไก่เห็น มะเขือคืน น้ำมัก อืม
อืมแซ่บอ่ะอืม อืมหนังตอนนั้นเลย
หนังฟูดีจังวะ
อืม
คนบางหนังย่านหนังเนี่ย
คุยปีสมก็เป็นแซ่บ
อะไรอะไร ผู้ดีเพื่อน
อืม อืม แม้กระทั่งดอกกระเจียวซื้อมื้อนี้ค่ะ ปลูกกินเอาในกระเจียวเนี่ย ปลูกไว้กินได้อยู่ ผู้เพิ่นซื้อมาปลูกเพิ่นบ่ได้
อืมหนังแล้วขึ้นหนังยามไป
ถามเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ กำลังติดได้กำไรคืน นั่นก็ ต้นมันหวนบ่ออกปะนะค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นปลูกจังได ก็เลยเหลือเจ้าเดียวบ่ให้บ้านเฮานั่นน่ะ แล้วเราก็บ่ได้ปลูกละสองไร่พุ่นน่ะ ว่างั้น
บางเงี้ย
เฮากูกระเจียวมาไว้บ้านเฮาน่ะกระเจียวป้ามันออกบ่
บ่ออกด้วยใช่ไหม
ฮอดยามมันมาล่ะ
ว่าตรงอ่ะ
อืมฟังมาหน้าห้องจ้ะ
อืม
ผมบอกว่ามันเป็นหัว มันยามมาก็จะบ่ปงอยู่
อืม
น้ำฝนมาก็จะปงก็แล้ว
แต่ว่ามันสิมักโนนดิ สังเกตนะแม่เนาะ
อืม อันนั้นดอกสีหินไป
อืม
มันก็เก็บเห็ด
สิมักโหนนนะ
ตะกี้ ตะกี้ที่สุดใจของกินเห็ดเนาะ น้องบัวดิน้องบัวน้องแหวนมาดิ
มาน้องอ้อน้องแหวน ไปไกลสุดกับซ้ำนี่ล่ะ
อืม
ถ้าน้องอ้วนน้องแหวนแกบ่ได้ไปง่ายๆเด้อ เขาบ่ได้เหมารถออกกันแบบ เออมันยังก็เต้ากันหลายคนล่ะ งไงกันไปนั่นเนาะ
โอ้แซ่บไหมครับ
มันนี่เฮ็ดหลายครับ เลือกเอาเฮ็ดนะ มันหันบ่ได้ดอกง่ายคือสังคมดอก แต่มันก็งามเยอะ
หลายแล้วสมัยตะกี้
อืม
พักเฮ็ดหยังก็หลายหมดเลย
เล่นป้าขยายป้าขยายดิทุกมันนี่เบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว มันไถเฮ็ดปลูกอ้อยปลูกหยังหมด
บ้านเขาหลายมันตะกี้มีบ่แม่ บ้านเขานี่นะ
บ้านเฮากับป่าใหญ่คือกัน
บ้านเขามีดอนเห็ดสิบ่
สิว่าหยัง
อืม
อยู่โน้นมาซึ่งอ่านเขาไปเอานั่นเนาะแม่เนาะได้ต้องหลายล่ะ
บ่ได้แถวบ้านเขานี่นะมีดอนใช่บ่
บ่ บ่ค่อยมี
นอนเนาะ
เนื้อไม่พูดเลย
อืมแดดแล้วมัน
ก็สิได้กินเฮ็ดทานเฮ็ดหยังตามปกติเนาะ
โอ้แซ่บแฮง
อืมแซ่บจ้ะ จ้าแซ่บ
นั่นมาต่อมาต้ม
เออแซ่บ เอออิ่มแล้ว อิ่มไปแล้ว
ห่มดีอยู่นี่แหละเนี่ยตรงนี้นะห่มหมดมือนี่เนี่ย
ตรงนี้ มัดมือเลย
อืม
อืม เทปอื่นก็น่า
เฮ็ดนั่นนะ เฮ็ดไว้เจนนั่นนะเอาเฮ็ดเป็นกอบอกเฮ็ดแบบนี้ตกไหลนะข้างหลังนะเฮ็ดเป็นวิว เฮ็ดเป็นกอกันจักสาม
ก็ละเพื่ออยากเขาอยากมานั่งเล่นพี่น้องเห็นบ้าง
อืม อืม
แซ่บนะครับ
อืมเอ็มมาไปเออ
แซ่บ <laughs> เป็นแนวถูก
พักม้วนเอาม้วนเอา
เบิดเลยดิน่ะ
นะ
อืม
แต่พักอย่างนี้พวกสันปุ่มใส่แล้ว อืมอืมอืม มันก็งำ อืมพี่น้อง กำลังแซ่บครับ มีแต่เนี้ยแซ่บ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็สิฝากไว้สำนี้แล้วพี่น้องนะ สิเอาต่อเยอะแต่ว่ามันสิยาวผลเนาะค่ะ <laughs> ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบาแล้วสวัสดีครับ
จ้า
สำหรับพี่น้องนะคะ